I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีครับ วันนี้คูโบต้าสรรวิทยุสุพรรณบุรี เรามีกิจกรรมแนะนำสินค้าและทดลองขับรถเจ้ารถ tractor แอล ห้าสองสองแปด รุ่นใหม่นะครับ ภายใต้กิจกรรมจ่าฝูงกระทิงพันธุ์ใหม่ บุกทั่วไทย ห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ซึ่งในวันนี้เรานำเจ้ารถ tractor แอล ห้าสองสองแปด รุ่นใหม่นะครับ มาพร้อมกับใบมีดดันดินนะครับ ที่มากับพร้อมใบมีดดันดินหน้าแบบใหม่นะครับ และผานห้านะครับ ผานพรวนนะครับ ที่ให้ลูกค้าได้ทดลองใช้งานนะครับ ในเรื่องของการไถไถพรวนดินนะครับ นี่ครับลักษณะการ ทำงานนะครับที่เห็นอยู่ด้าน ขวามือของผมนี่เลย ลูกค้าก็ได้ทดลองถึงสมรรถนะนะครับของตัวรถนะครับ จุดที่เห็นได้ชัดเลยก็คือลูกค้าได้ทดลองนะครับ ก็เครื่องยนต์ใหม่นะครับ ด้วยเทคโนโลยี แคท วี นะครับของคูโบต้าเรานะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์วขนาดเครื่องยนต์ ห้าสิบสอง แรงม้านะครับ แล้วก็มีเกียร์นะครับที่ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นเกียร์แบบ Synchro Shift นะครับ เกียร์เดินทางนะครับ เปลี่ยนเกียร์เดินทางได้โดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะครับ เพียงแค่เหยียบคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนได้เลย คล้ายๆรถยนต์เลยครับนี่ครับทำให้ทำงานได้คล่องตัวขึ้นเดินทางได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ สัมพันธ์กันกับเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็แรงขึ้นอัดอากาศได้มากขึ้นนะครับ ประหยัดน้ำมันที่สำคัญเลยนะครับ รุ่นนี้เรามีในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาการใช้งานนะครับ ในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับ ที่หน้าปัดเรือนไมล์จะมีการแจ้งเตือนในเรื่องของกรองอากาศครับ เรามีเซ็นเซอร์กรองอากาศ สำหรับกรองอากาศที่เกิดการตันนะครับ หรือว่าเกิดสกปรกจะมีแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่รับทราบแล้วก็ ทำความสะอาดได้ทันทีเลยนะครับ ที่คำนึงถึงความสะดวกสบายของลูกค้าอีกนะครับ ในเรื่องของเบาะครับ เบาะรองรับสรีระ โอบรับสรีระได้กระชับนะครับ เนื่องจากว่าเบาะได้รับการออกแบบใหม่กว้างขวางนะครับ แล้วก็นั่งกระชับ ที่สำคัญเลย suspension ระบบช่วงล่างของเบาะนะครับอ่ามีความนุ่มมากขึ้นนะครับ เราสามารถปรับขันแรงตึงได้นะครับ จะเอานุ่มแค่ไหนเราปรับได้นะครับ เราเห็นไปก่อนหน้านี้โฉมใหม่นะครับ ได้รับการออกแบบหรือแรงบันดาลใจมาจากกระทิงนะครับ ฝูงกระทิงจ่าฝูงพันธุ์ใหม่นะครับจ่าฝูงกระทิงพันธุ์ใหม่ ที่เรานำมาให้วันนี้ก็คือ มาพร้อมกับชุดไฟ แอล อี ดี เต็มระบบที่เห็นได้ชัดเลยลูกค้าก็ได้ทดลองแล้วก็บอกว่าชอบนะครับ เนื่องจากว่าแรงจริงนะครับทำงานได้ไวขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันจริงนะครับ นี่ก็ด้านข้างนี้ก็จะมีลูกค้าได้ทดลองอาการใช้งานที่อยู่ทางด้านไกลนู้นจะเป็น แอล ห้าสองสองแปด รุ่นใหม่ของเราเองนะครับ ใช้กับใช้ร่วมกับผานพรวน รุ่นใหม่ผานพรวนผานห้านั่นเอง ดี เอช สองสี่ห้า นะครับอ่า ซึ่งลูกค้าทุกท่านที่ได้สัมผัส L ห้าสองสองแปด รุ่นใหม่ของเรานะครับ ก็ คือ เครื่องยนต์ใหม่นะครับที่ได้รับการออกแบบใหม่นะครับ ก็ทำให้งานเนี่ย ไวขึ้นนะครับ งานไวขึ้นทำงานได้ไวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เห็นอยู่ทางโน้นเลยครับ เจ้ากระทิงฝูงกระทิง ของเราเอง เห็นไหมครับไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง มีไฟ Daylight ด้วยนะครับ Daytime Running Light นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะของ L Series เนี่ย ก็คือในเรื่องของความคล่องตัวอยู่แล้วนะครับ คล่องตัวนะครับ มีความคล่องตัวสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไถงานดัน งาน ปั่นหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการใช้พละกำลังถ่ายทอดเครื่องยนต์ไปที่ เราออกแบบ ในเรื่องขององศาของท่อนะครับ ท่อไอเสียนะครับ ปรับออกแบบใหม่ให้มีองศาอยู่ที่ แปดสิบ องศา ซึ่งจะลด การกระจายความร้อนเข้าหาผู้ขับขี่ นะครับ สมมติว่าเรานั่งขับขี่อยู่บนรถ tractor ใช่ไหมครับ ท่อเนี่ยองศาของท่อจะเฉียงขึ้น แล้วก็องควันหรือไอความร้อนจะกระจายออกไปด้านข้างนะครับ ไม่เข้าหาที่ขาของคนขับนะครับ นี่ครับ ดูดุดันมากขึ้นนะครับ เห็นได้ชัด ในเรื่องของชุดโครงใบมีดดันดินนะครับ กระบอก อีกกระบอกใบมีดนะครับ ออกแบบใหม่ เป็นสีดำนะครับ มีความดุดันมากยิ่งขึ้น นะครับ ชุดการ์ดก็ได้รับการออกแบบใหม่นะครับ เรียนรู้ไปกับ tractor คูโบต้าหรือต้องการที่จะทดลอง ไม่ว่าจะเป็น tractor คูโบต้าหรือสินค้าคูโบต้านะครับ ผลิตภัณฑ์ใดก็สามารถติดต่อมาได้ที่คูโบต้าสรรวิทยุสุพรรณบุรีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จ่าฝูงกระทิงพันธุ์ใหม่นะครับ แรงกว่าเดิมแน่นอน สวัสดีครับ